ครับ
ค่ะชื่อเปิ้ลนะคะ ก็มาเข้าคอร์สกับ คุณรัตนาชัยก็ดีมากเลย
เอาวะ
สองวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะ แล้วก็เทคนิคที่เราจะใช้ใน eBay เยอะมาก ก็คุ้มค่ะ ตัดสินใจไม่ผิดที่มา
ขอบคุณมากครับเชิญครับ
ไม่ได้
อ่า
ยอดเลย
อ่า อ่ะท่านอ่ะเดี๋ยวพี่ปูกัน
ชื่อภูครับผม ก็สองนี้อาจารย์เขาสอนดีครับผมบรรยากาศเป็นกันเองดี ก็ปึกครับความรู้ปึกเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่ปูชื่อ อ่ะ เอาแจ้งกันเลยอ่ะมา
ชื่อแจงนะคะ ก็มาเรียนที่นี่ก็ได้ความรู้เทคนิคต่างๆ เพิ่มขึ้นเยอะอะค่ะ ก็ วิทยากรก็มีความรู้จริงๆ ให้ ยกตัวอย่างได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่ะ อ่ะตามพี่เมย์ละตามพี่เมย์แล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ ก็มาเรียนแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้น ที่แรกก็ซื้อหนังสือไปอ่านนะคะ แต่ก็ไม่เข้าใจมาก แต่พอเข้ามาเรียนด้วยตัวเองก็รู้สึกว่าเข้าใจเพิ่มขึ้น แล้วก็ รู้เทคนิคมากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับครับผมอ่าอ่ะเดี๋ยวพี่เมย์มานี่เลยเอานี่เลย อ่าโอเค อ่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโจนะครับ ก็ได้มาเรียนที่นี่ก็ทำให้รู้การเริ่มต้นที่จะ ขายของใน eBay แล้วก็อาจารย์ก็ได้สอนเทคนิค แล้วก็ เทคนิคต่างๆ ลูกเล่นต่างๆ ที่จะนำไปใช้ในการที่เราจะ ขาย eBay ครับ
ขอบคุณมากครับเชิญครับอ่า เชิญฮะ
ครับชื่อเทนนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยผมซื้อหนังสือมาอ่านเองก็มีความรู้สึกว่ามันอ่านแล้วมันไม่รู้เรื่อง คือตอนนั้นทำให้มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะทำแล้ว eBay เนี่ยครับ เลยว่าไป search ในเว็บเนี่ยเห็นว่ามีอาจารย์สอนด้วย ผมก็เลยว่าเออลองมาลงเรียนดู ซึ่งมาลองลงเรียนแล้วก็ เออ เหมือนกับว่าทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะทำ eBay มากขึ้นครับเพราะว่าอาจารย์เก่งมากแล้วก็สอนเข้าใจได้ดีครับผม
ขอบคุณมากครับครับผมอ่า
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อจุ๋มนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยรู้จัก eBay แค่ว่าเป็นการซื้อขายในอินเทอร์เน็ต แต่ไม่มีความรู้เลยว่าถ้าจะขายทำไง พอมาได้เรียนก็รู้สึกว่าอาจารย์อธิบายได้ง่ายมาก แล้วก็รู้สึกว่า eBay ไม่ใช่เรื่องยากเลย และอาจารย์สอนก็เข้าใจได้ดีคุ้มที่มาเรียนที่นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ อ่ะ เอาเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อหวานนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็สนใจ eBay อยู่แล้ว แล้วก็ซื้อหนังสือมาอ่านสองสามเล่ม แต่ว่าก็ขี้เกียจอ่านมากเลย ก็นี่ Benzio ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการเลือกในการศึกษา eBay ค่ะ
มาครับอ่ะเชิญเลยอ่ะโยกปิดท้าย
ครับสวัสดีครับชื่อโอครับอ่าก็พี่เบนซ์ก็สอนได้ดี แล้วก็การที่คนที่คิดว่าจะทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยเริ่มต้นนะควรจะมาเริ่มที่นี่นะครับ การศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยมันไม่ทำให้เรารู้ได้จริง ต้องมีผู้รู้เป็นการแนะนำครับ ขอบคุณครับ